สวัสดีครับผมบอลนะครับผู้ประเดชถิ่นดวงจันทร์นะครับก็วันนี้มาเป็นพิธีกรในรายการอสังหาต้องรู้นะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับเป็น top seller ของบริษัท Estate Corner Agency นะครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือคุณหมูหวานแล้วก็คุณวุฒินะครับโอเคก็เดี๋ยวขอทั้งสองท่านแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีค่ะ การมณีวันอติชาติค่ะ ชื่อเล่นชื่อหมูหวานนะคะ เป็นตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ของ Estate Corner ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมวุฒิชัยปณิประสาทกูลนะครับชื่อเล่นชื่อวุฒิเป็น Top Sales ปี 2019 ครับผม
ครับก็วันนี้นะครับหัวข้อในวันนี้ของเราเนี่ยแน่นอนว่าทุกท่านน่าจะทราบกันดีเกี่ยวกับโควิด -19 เนาะที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยหรือไม่ว่าจะเป็นทั่วโลกก็ตามนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่า โควิด -19 เนี่ยมีผลยังไงบ้างต่ออาชีพนายหน้าของเรานะครับก็เดี๋ยวเริ่มคำถามแรกกับคุณหมูหวานก่อนเลยแล้วกันนะครับในช่วงโควิดเนี่ย วิกฤตเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเนี่ยครับมันมีผลกระทบยังไงบ้างครับว่ากับการที่ อาชีพนายหน้าของเราเนี่ยมันโดน ยังไงบ้างมีผลต่อ feedback ของลูกค้ายังไงหรือว่าทางธนาคารมีประเด็นอะไรยังไงบ้างเนี่ยครับคุณหมูหวานพอเล่าประสบการณ์ให้ฟังได้ไหมครับ
ค่ะของหมวยจะ พูดในมุมของการนัดพบลูกค้าแล้วกันนะคะ ก็เวลาตอนช่วงแรกๆเลยอะโควิดอะค่อนข้างเงียบเลยค่ะ ลูกค้าก็เกิดความกลัวไม่กล้าที่จะเปิดบ้าน ไม่กล้าจะเยี่ยมชม คือค่อนข้าง เป็นปัญหาเหมือนกันใช่ค่ะ แต่พอเกิดมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ มันก็จะมีวิธีการป้องกันตัว มีแมส มีเจล มีอะไรต่างๆ แล้วเราก็คือเหมือนแบบว่าเราปลอดภัย ลูกค้าปลอดภัย ก็เลยนัดเจอกันเพื่อเยี่ยมชมทรัพย์ได้ง่ายขึ้นค่ะ
ก็คือวิธีปัญหาที่เจอก็คือลูกค้าเกิดความกลัวไม่ค่อยอยากจะเข้ามาดูบ้านใช่ไหมครับแต่เราก็มีวิธีแก้โดยการที่แบบเพิ่มมาตรฐานการป้องกันขึ้นใช่เช่นการใส่แมส
ใช่ ใช่ ใช่
หรือไม่ก็เป็นการใช้เจลล้างมือช่วยด้วย
ใช่
อ๋อ
ลูกค้าก็เกิดความสบายใจ เราก็สบายใจค่ะ
โอเคครับแล้วของทางคุณวุฒิครับมีปัญหาตรงไหนที่เราเจอในการทำงานของเราบ้างไหมครับ
ครับผมหลักๆของผมที่เจอก็คืออย่างแรกจะเป็นเรื่องของการกู้ของลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าจะมีผลในเรื่องของบางเจ้าบางรายเนี่ยคือจะโดนลดเงินเดือนต่างๆนะฮะทำให้
อ๋อแล้วเงินเดือน
การกู้เนี่ยยากขึ้นนะครับ statement นี่จะแย่ลงนะครับผมแล้วก็รวมถึงการปล่อยกู้ของแบงก์เนี่ยบางทีก็คือจะเข้มงวดมากกว่าเก่าครับผม
ก็คือแบงก์เนี่ยมีมาตรการเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ครับแล้วก็รวมถึงตัว statement ของลูกค้าเองด้วยที่ drop ลงทำให้ปล่อยกู้ ยากกว่าเดิม
แล้วเรามีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้างไหมในตรงนี้เรามีวิธีช่วยลูกค้าของเรายังไงบ้างไหมครับหรือว่าเราจะต้องคัดกรองลูกค้าหรือยังไงบ้างครับ
ก็คือหลักๆเนี่ยคือเราต้องดูในเรื่องของราคาของทรัพย์เราครับก็คืออย่างแรกคือว่าต้องไม่ ต้องคุยกับทางเจ้าของให้ไม่เกินกว่าราคาตลาด นะฮะเพราะว่าเขาคนที่ซื้อเนี่ยเขาจะดูไม่ต่ำช่วงนี้ก็คือเขาจะดูที่ราคาที่ถูกเป็นหลักอยู่แล้วครับผม ก็คือเราจะช่วยได้ระดับหนึ่งแค่นั้นในส่วนของตัวลูกค้าเอง statement เองเขาต้องช่วยของเขาเอง
อ๋อก็คือเขาตัว statement นี่เราก็ไปช่วยอะไรเขามากไม่ได้ใช่แต่เรื่องในเรื่องของราคาเนี่ยเราสามารถพอที่จะช่วยเขาได้ในการหาทรัพย์ที่มันถูกให้เขา
แล้วก็รวมถึงก็คืออะไรช่วยในเรื่องของแนะนำเรื่องของให้เขา ปรับ statement ตัวเองอีกสัก3 เดือนอะไรเงี้ยครับผม
อืมคือปรับ statement ของเขาด้วย ได้ครับได้แล้วอย่างเงี้ยมันมีผลต่อ เขาเรียกว่าไงนะพอมันเกิดวิกฤตเนี่ยตัวราคาของบ้านที่เราขายกันอยู่ปัจจุบันเนี้ย มันมีราคาตลาดที่ต่ำลงไหมครับช่วงนี้ คุณหมูหวานก่อนก็ได้
แล้วถ้าถามว่าต่ำลงไหมก็ต่ำลงเพราะว่ามันจะมีทั้งโครงการบ้านมือหนึ่งและมือสองเนี่ยค่ะคือทาง ผู้ฝากเองหรือว่าทางผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาต้องการที่จะขายบ้านนั้นออกไปให้ได้เขาก็ยอมที่จะลดราคาลงเพื่อที่จะปล่อยบ้านนั้นไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนบ้านมือสองเนี่ยลูกค้าก็อยากที่จะปล่อยบ้านเพราะว่ากระทบจากผลโควิดเหมือนกันก็ยินดีที่จะปล่อยราคาที่อาจจะต่ำกว่าราคาตลาดด้วยซ้ำ
อืม ของทางคุณวุฒิมีแนะนำเพิ่มไหมครับนอกจากเรื่องราคาที่จะช่วย เขาเรียกว่าไงช่วยให้ลูกค้าสามารถซื้อได้แล้วเรายังมีทางไหนอีกบ้างที่ทำให้ลูกค้าสามารถแบบซื้อทรัพย์ได้อีกนอกจาก statement หรืออะไรอย่างนี้
ก็ของเราคืออาจจะเป็นในเรื่องของ คุยกับลูกค้าเรื่องของความต้องการของเขาแล้วก็อาจจะเสนอทรัพย์ที่รองลงมาให้เขาแทนให้เขามองรับที่ต่ำลงมาที่เขาพอไหวจริงๆครับผม
อืมก็อาจจะต้องไปช่วยตรงนี้แทน ใช่แล้วเนาะทีนี้ปัญหาโควิดเนี่ยเราเจอกันอยู่แล้วแล้วปัญหาที่เราเจอประจำอาจจะไม่ต้องอยู่ในช่วงโควิดก็ได้ปัญหาที่เราเจอประจำเลยในการแบบอย่างเช่นการปิดการขายอย่างเงี้ย เราเจอปัญหาอะไรบ้าง ครับพอเล่าให้เราฟังเริ่มจากคุณหมูหวานกันก็ได้ครับ
ปัญหาก็คือว่าตอนนี้ทรัพย์ในท้องตลาดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะทำให้เกิดมี การเปรียบเทียบทรัพย์นั้นมากขึ้นกว่าเดิม
เพราะโดยเฉพาะคอนโดอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
ใช่อย่างคอนโดอย่างเงี้ยอย่างบ้านเพราะว่ามันจะมีโครงการมือหนึ่งมือสองซึ่งมีโปรโมชั่นที่เข้ามาแบบแข่งกันมากมายเลยอะค่ะมันก็ทำให้ลูกค้าเกิดการเปรียบเทียบพอมาดูของเราแล้วอะค่ะก็อยากจะเปรียบเทียบให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดมันก็เลยเหมือนแบบ ยังจบกันยาก
พูดถึงเรื่อง over supply
ใช่
อ๋อก็คือปัญหา
ค่ะ
over supply แล้วอย่างหนึ่งแน่นอนว่า ถ้าพูดถึง over supply ต้องเป็นคอนโด คอนโดเนี่ยขึ้นเยอะมากใช่ครับแล้วนอกจากคอนโดที่มีเรื่องปัญหา over supply แล้วยังมีปัญหาอื่นไหมครับคุณวุฒิ
นอกจากคอนโด ปัญหาอื่นในประเภทของ
อาจจะเป็นที่ผมเล่าไปก็คือก่อนเกิดโควิดใช่ไหมครับเราเจอปัญหาในการขายอะไรบ้างครับ
ก็หลักๆก็คือจะเป็นในเรื่องของ แน่นอนคือเรื่องของการแข่งขันนะครับอย่างแรกนะฮะซึ่งก็คืออย่างที่คุยกันแล้วคือจะเป็นเรื่องของคอนโดที่หนักสุดนะฮะแล้วก็รองลงมาก็คือจะเป็นใน ทรัพย์อื่นๆก็คือจะเป็นในเรื่องของพวก ที่ดินต่างๆ
ที่ดินนี่เราดูยังไงว่ามันน่าสนใจไม่น่าสนใจไหนๆก็เข้าไปแล้วผมอยากรู้มากเลย
คืออย่างแรกก็คือมันจะต้องเป็นที่ดินที่คือทางเข้าออกครับ ถ้าเกิดว่าเป็นทางมีทางเข้าออกที่มีที่กว้างพออะไรเงี้ยคือตรงนั้นก็คือจะราคาค่อนข้างโอเคแต่ บางทรัพย์ตรงนี้ที่เรารับมาอะไรเงี้ยครับคือทางเข้ามันค่อนข้างจะลำบาก ค่อนข้างจะเล็กเข้าอยู่ค่อนข้างลึกตรงนี้คือตรงนี้เราจะขายค่อนข้างยากและราคาจะโดนกดเยอะมากเลย
ก็คือที่ดินเนี่ยก็ราคาก็ต่างกันนะถ้าไม่มันอยู่ราคาจะอยู่ที่ว่ามันผ่านทางเข้าสัญจรได้หรือเปล่า
ใช่
อ๋ออันนี้คือเรื่องของที่ดิน
ว่าไหมหรือว่าจะต้องโดน เป็นแบบภาระจำยอมอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีภาระจำยอมปุ๊บเนี่ยคือเราก็คือจะขายยากในส่วนของคนที่จะซื้อว่าทำธุรกิจเนี่ยคือจะทำไม่ได้ละ
แล้วเรื่องสีครับสีนี่มีผลไหมครับสีของที่ดินอะไรเงี้ยประเภท
นี้จะมีผลในเรื่องของราคาชัดเจนค่อนข้างเยอะมากนะฮะเพราะอย่างถ้าสมมุติว่าเป็นที่ดินสีอย่างสีเขียวเขียวที่แยกตรงนี้ราคาจะค่อนข้างถูกนะฮะก็คือถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าจะออกไปทางฝั่งธนหน่อยถ้าเกิดลูกค้าต้องการซื้อบ้านต้องการความเงียบสงบอะไรเงี้ยครับผมต้องการราคาไม่แพงตรงนั้นก็คือค่อนข้างตอบโจทย์เขานะฮะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการอยู่ในเมืองมันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของพวกธุรกิจซะส่วนใหญ่เพราะราคา
ก็คือถ้าอยู่ในเมืองก็จะเน้นไปที่การทำธุรกิจใช่ถ้าอยู่นอกเมืองเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นสีเขียวอยู่แล้วต้องทำพวกเกษตรกร
ใช่หรือไม่ก็คือเป็นปลูกบ้านที่ต้องการความเงียบสงบราคาไม่ต้องการราคาสูงมาก
อืม
อ๋อครับทีนี้พอเรามาพูดถึงที่ดินมันก็จะพูดถึงเรื่องการลงทุนต่อมานะครับทีนี้คุณหมูหวานเนี่ย ในการขายอสังหาริมทรัพย์แล้วเนี่ยช่วงนี้นักลงทุนเยอะไหมครับ
ช่วงเนี้ย เริ่มที่จะเยอะขึ้นค่ะหลังจากที่โควิดหนักๆผ่านไปแล้วตอนเนี้ยทางพวกนายทุนต่างประเทศก็เริ่มที่จะเข้ามาค่ะแต่ว่าอย่างของหมวดเองอ่ะยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมแต่ว่ามีแค่แบบ คนที่แบบ รู้จักกันได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบเริ่มหา
อ๋อคือเริ่มมีการมองหาแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อก็แสดงว่าก็ยังมีความต้องการอยู่เหมือนกันช่วงนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นแนวลักษณะเป็นโรงแรม
อ๋อเป็นโรงแรมไปเลยใช่ไหม
ไปเลยใช่ค่ะมองหาเป็นแบบเหมือนต้องการมาลงทุนจริงจังเลยอะค่ะ
อืมส่วนใหญ่เป็นโซนแถวไหนอ่ะพอบอกได้ไหมครับ
โซนทะเลเลยค่ะที่ล่าสุดที่ได้มาก็แนวภูเก็ตอย่างเงี้ยค่ะหัวหินยังพอมีหาเป็นโรงแรมเลยต้องการที่จะเข้ามาลงทุน
อืมแล้วที่บอกว่าเป็นลงทุนนี่ เห็นใจที่ผมมีข่าวมานะว่าทุนจีนเนี่ยกำลังเข้ามาอันนี้เป็นคนจีนเลยไหมครับที่ติดต่อมา
อ่า ค่ะใช่
อ๋อแต่ว่าข่าวลือเป็นจริง
แนว แนวฮ่องกงอะค่ะที่ได้มาฮ่องกงก็จะเริ่มที่เขาจะมาหา ธุรกิจพวก
พออันนี้ผมพอสอบถามเนี่ยอยากทราบจริงว่าคนฮ่องกงเขามองการลงทุนในประเทศไทยเป็นยังไงเขาถึงสนใจว่าประเทศไทยเนี่ยน่าลงทุนครับพอทราบไหมครับ
คือ ในความรู้สึกนะคะมองว่า เขาอาจจะอยากที่จะเปลี่ยนสถานที่ลงทุนจากบ้านเขาที่จะต้องมีการปกครองโดยทางจีนแผ่นดินใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็จะเปลี่ยนมาทางบ้านเราเพราะว่าบ้านเราตอนนี้ก็มีข่าวที่เหมือนแบบ support ต่างชาติเข้ามาลงทุนหรือมาอยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ก็คือเขาเรียกว่าไงนะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนทางทางไต้หวันใช่ไหมครับเอ้ยฮ่องกงค่ะ
ฮ่องกง ใช่ค่ะ
อ๋อทำเขาก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจว่าประเทศไทยเนี่ยน่าลงทุนขึ้น
ใช่แล้วก็การเดินทางของเมืองไทยมันเหมือนเป็น center hub ด้วยอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างสะดวก
แล้วของคุณวุฒิมี feedback ของนักลงทุนต่างชาติมาบ้างไหมครับ
ไม่จะเป็นนักลงทุนในไทยครับก็คือจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางครับผมนะซึ่งก็คือหลักๆถ้าเป็นขนาดเล็กก็จะเป็นในเรื่องของคอนโดนะฮะก็คือซื้อเพื่อการปล่อยเช่าแต่เขาจะ เน้นดูในเรื่องของทำเลส่วนใหญ่ทำเลที่ดีจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นทำเลที่ อยู่นอกเมืองตรงนี้ก็คือจะค่อนข้างเงียบเงียบสนิทเลย
นอกเมืองที่หมายถึงอย่างเช่นโซนรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็อยู่นอกเมืองเหมือนกัน
ใช่โซนแนวรถไฟฟ้าก็เงียบถ้าเกิดว่าอยู่นอกเมืองนะฮะส่วนมากเขาจะมองถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ซื้อลงทุนเนี่ยคือจะเป็นมองในเมืองอย่างเช่นโซนพวกสุขุมวิทซะส่วนใหญ่สุขุมวิท
ส่วนใหญ่โซนสุขุมวิทเนี่ย rate ที่เขาสนใจลงทุนราคาอะไรเนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
คือส่วนมากเขาจะดูที่ยิวซะส่วนใหญ่ครับผมแล้วก็ส่วนในส่วนของราคาตรงนี้คือจะมองประมาณเกิน6ล้านขึ้นไป
อ๋อเป็นโซนนั้นเลยใช่ไหมเกิน6 ล้านขึ้นไป
แล้วก็ในส่วนของอื่นๆก็คือจะเป็นในเรื่องของพวกที่ดินแล้วก็อาคารพาณิชย์นะฮะเขาซื้อลงทุนเพื่อที่จะเอามาเปิดร้านหรือว่าบางคนนี่เขาจะซื้อตึกเก่าๆเอามาทำใหม่เอามาทำเป็นพวกเกสต์เฮาส์อะไรพวกนี้
เกสต์เฮาส์ใช่ไหมครับช่วงนี้เกสต์เฮาส์ดีไหมครับ ผมก็รู้สึกเห็นคนทำกันเยอะมากเลยนะเกสต์เฮาส์
ใช่ใช่ครับก็ช่วงนี้ ถ้าเป็นในเรื่องของช่วงโควิดก็คือจะค่อนข้างเงียบนะฮะแต่ผมมองว่าเขาน่าจะซื้อเพื่อรอในส่วนของพอผ่านช่วงโควิดคนน่าจะกลับเข้ามาเที่ยวครับ
เราได้ราคาถูกด้วยช่วงนี้
ใช่เพราะช่วงนี้ราคามันค่อนข้างถูกลง
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติมาวันนี้มากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับครับยังไงวันนี้รายการอสังหาต้องรู้ก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านและยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับที่ Subscribe ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ